มันเคยเดินที่ไหนอ่ะ
เออมันมั่นใจ
มันไม่เคยเดินมันยังเดินอ่ะโถ่
มันดีแล้วเออมั่นใจสู้เพื่อใครเพื่อพี่คนนี้เออ
เออ
รู้ว่าผมซ้อมน้อย
วันนี้เฮียตีอัดฉีดเมื่อสักครู่นี้เท่าไหร่
ไม่ให้อาชีพให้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 
อ๋อให้เป็นกำลังใจด้วย
ไม่ได้บอกว่าให้เฉยๆ
ก็น่าจะหลายกำปั้นนะเมื่อกี้นะเท่าที่เห็นครับสองหมื่น
เพราะว่า
ครับ
มันมันของแพงและอย่าง เราก็เสียวเหมือนกันเพราะมันหายใจแรง
ของแพงกินยากใช่ไหมเฮีย
เฮียตีเริ่มเริ่มเสียวช่วงยกไหนเป็นพิเศษนะ
ไม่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 มีเสียวเลย
เออเออ
แต่ว่าระบบหายใจ
ครับ
แล้วริมฝีปากมัน
อ๋อ
มันไปหมด
เฮียตีอยู่บนล็อกนี่มองเห็นเลยใช่ไหมฮะ
ลูกลูกน้องบอก
อ๋อ
บอกไม่ไม่ไหวแล้วเฮียไม่ไหวแล้วมันเสียวจัง
ครับ พี่มนใต้ส่งเสียงไป
น่าจะทำจะทำซ้อมให้เฮียแบบเต็มที่เลยครับ
อ่าอ่าไฟนี้ซ้อมที่ไหนเนี่ย
ซ้อมที่กับเฮีย
โอ้ซ้อมกับเฮียตีด้วย โอ้เพราะว่าทำไมทำไมเป็นมวยฝีมือทำไมเดิน ก็เพราะเฮียตีสั่ง
ไม่ใช่ผมไม่ได้สั่งเดิน ผมสั่งให้มันซ้อม
ครับผมเฮียตีกลับมาภาคนี้เป็นไงบ้างเฮียตีมองมองน้อง
ยังยังยัง
ยัง
ยังต้องต้องมีวินัยมากกว่านี้
อ่า
ถ้ามีวินัยมากกว่านี้ถามว่าสู้ได้ทุกตัว
อืม
แต่ตอนนี้ยังไม่ชนะใจตัวเอง
อ๋อ
ถ้าชนะใจตัวเองเมื่อไหร่ก็ยอดมวย
เออเอ้าเพชรอู่ทองขอบคุณเฮียตียังไงอ่ะ
ช่วยส่งแรงใจแรงใจเวลาผมท้ออะไรก็
อืม
เฮียเขามาคอมเมนต์และให้กำลังใจตลอดครับ
อ่า
ช่วยดูแลตลอดครับก็ขาดเหลืออะไรก็แกช่วยได้เลยครับ
ครับผมเอาละครับนี่ก็คือเพชรอู่ทองนะครับผม ขอกลับมาแล้วครับเอาละครับนี่ฮะก็ติดตามนะติดตามนี่คือยอดมวยของเมืองไทยเลยคนหนึ่งว่าได้นะครับผมติดตามเลยนะฮะ
กลับกลับกลับมาไฟนี้เพชรอู่ทองระบบการหายใจเป็นไงบ้างน้องชาย
ก็ตอนนี้ก็มีสะดุดสะดุดนิดนึงครับ เดี๋ยวก็ ต่อไปก็ทำตามระบบของเฮียครับ
อืมเมื่อกี้เฮียบอกว่าให้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่ใช่อาจีตให้เป็นรางวัล
รางวัล
สองหมื่น
ครับผม
คิดว่ากลับมาภาคนี้เรามีความตั้งใจมากน้อยแค่ไหนเพชรอู่ทอง
ก็เนี่ยถ้ามีชนะมาอย่างนี้แล้วมีเงินอย่างนี้ไฟก็มี
มีกำลังใจขึ้นนะ
น้ำหนักที่ดีที่สุดของเราเราคิดว่าน้ำหนักที่กัน
สามแปดสามเก้า
เราทำไปสามเก้า
ครับ
กลับมาภาคนี้ก็หวังจะกลับมาเรียกศรัทธาคืน
ครับผมสามเจ็ดคงไม่ไหวแล้ว
เราคิดว่าน้ำหนักที่สามแปดสามเก้าที่เหมาะสมกับเราเนี่ยคิดว่ามีหลายคนไหมมีหลายคนไหม
น่าจะมีหลายคน
หลักๆเลยที่เราเล็งไว้มีใครบ้าง
อยากแบบใครก็ได้ครับขอให้ได้ต่อยทุกเดือนอันนี้สองเดือนต่อยนะเนี่ยครับ
ใครก็ได้ร้อยสามแปดสามเก้านี่ถ้าเหมาะสมก็มาเลย
ครับผม
สู้ทุกตัวขอให้ได้ต่อยเท่านั้น
ครับขอให้ได้ต่อยได้ได้เคลื่อนไหวทุกเดือนมันก็จะ ระบบหายใจก็จะดีกว่านี้นะ
อ่ะสุดท้ายนี้อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษบ้าง
อยากขอบคุณน้าหมายและขอบคุณเฮียตีและก็น้าหมายคอยช่วยดันและเฮียตีคอยช่วยอบรมสั่งสอนตอนซ้อมอะไรครับ
โอเค
ก็วันนี้ก็ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น
เป็นทางด้านเพชรอู่ทองอขวัญเมืองครับ เอาชนะปราบศึกสีโอปอไปแบบขาดลอยแต่ว่าเจ้าตัวก็เหนื่อยเล็กน้อยนะครับ
ติดตามว่าเจ้า
ใช่ใช่ร่างกายได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค
โอ้ถือว่าต่อยดีมาก ถือว่าเก่งครับวันนี้ถือว่าปราบศึกต่อยได้ดีมากเลย
ไม่คู่ชกก็ต่อสองปอนด์ก็ไม่ลดด้วย
อ๋อไม่ลดเลยตอนเช้า
อ่าใช่เขาลดไม่ลง
อืม
เราก็เลยต่อยเรามวยบ้านนอก
แต่ว่าถือทำทำหน้าที่ได้ดีเลยนะพี่
ใช่ครับครับ
ตลอดเกมการชกนี่ได้ลุ้นตลอดเลยนะครับทั้งหมัดทั้งศอก
ครับครับ
เป็นไงบ้างครับปราบศึก โอ้แทบเป็นลมเลยมั้ง
ทำเต็มที่แล้ว
ไม่หยุดไปนาน
หยุดไปสี่เดือน
อืม
ติดโควิดสองรอบ
ติดโควิดสองรอบนะครับเจ้าปราบศึก
อ๋อ
ถือว่า
ร่างกายฟื้นมาขนาดนี้โอเคแล้ว
ถือ เดี๋ยวให้พักก่อนให้พักก่อน ขอน้ำหน่อยไหม
วันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีครับโอ้โหสู้ยันวินาทีสุดท้ายเลยครับ
ถ้าได้ขยับขยายร่างกายสักไฟสองไฟถือว่าน่าจะเข้าที่เข้าทางนะ
น่าจะดีกว่านี้นะครับ
ถือว่าต่อยได้ดีมากไฟนี้สำหรับปราบศึก
ยกข้าไม่ขึ้นเข้ามาเลย ต้องไปเอาเรื่อง
ครับสิครับเป็นไงบ้างครับตลอดเกมการชกวันนี้
ก็ หยุดไปนาน
หยุดนาน คิดว่ามีปัญหาไหมหยุดไปนานสภาพร่างกาย
มีครับมีใกล้สองรอบติดโควิดสองรอบ
อืม
เจ็บหน้าอกอะ
อืมแต่ว่าแต่ว่า
มันไม่เหมือนเดิม
มองไม่เหมือนเดิม หยุดไปสี่เดือนได้กลับมาหายใจไฟต์นะครับ
ครับ
ว่าร่างกายคิดว่าไฟต์หน้านี้เป็นไง
ต้องใช้เวลาฟิตซ้อมกว่านี้ครับ
แต่ว่าไฟต์นี้ก็ได้ลุ้นเลยนะทั้งหมัดทั้งศอกโดยเฉพาะยกสุดท้ายนี่ไล่ต่อยหมัดฟันศอกได้ชิได้เฮเลย
ถ้าเราได้สองปอนด์มีลุ้นเลยวันนี้
วันนี้เนาะ
อืม
ใช่ใช่แต่ก็ไม่ลดน้ำหนัก
ปราบศึกวันนี้ถือว่าพอใจผลงานของตัวเองไหมน้อง
อืม
ก็ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่า
ไม่เท่าไหร่นะแต่ว่า
จะได้อาทิเยอะด้วย
อาชีพเมื่อกี้บนล็อกนี่เขาอาชีพมาเท่าไหร่นะน้อง
ล้านหนึ่ง
โอ้โห
ล้านหนึ่งโอ้โห
ไม่แต่ถ้ามื่นล้านหนึ่งล้านหนึ่งยกยกสี่อ่ะ
โอ้โห ยกสี่ล้านหนึ่ง
แต่ตอนแรกสามหมื่น หมดยกสี่ล้านหนึ่ง
อืม
โอ้โหนะถ้ามาโดนสัก
ใช่ใช่ใช่
เป็นเพราะเป็นเพราะร่างกายที่ปวดไปสองสามรอบเลยชวดอาชีพเลยมีผลเลยไหมร่างกายเรานี้
มีติดเหมือนกัน
มีผลนะ
อืม
มันมันหายใจไม่เต็มปอด
อืม
อืม
หายใจไม่เต็มปอดทำให้ชวดอาชีพล้านหนึ่งเลย ถ้าคิดว่าสภาพร่างกายดีๆอัดฉีดวันนี้ได้ไหม
ได้ครับผมคิดว่าได้
อืมตลอดตลอดเกมกับช่วงเราก็ได้ลุ้นอยู่นะ
เขาเขามี ครับเขาเขาก็มีต่อน้ำหนักให้ด้วยนะ
อ๋อต้องมีต่อน้ำหนักไปด้วย
อืม
อ่ะวันนี้ถือว่าทำให้สำเร็จไปอยากฝากขอโทษใครบ้างครับ
ครับขอโทษแฟนๆที่ตั้งใจเชียร์เป็นกำลังใจให้ผม ไฟหน้าจะทำให้เต็มที่กว่านี้ครับ
ครับผมเป็นกำลังใจครับผม
ไว้หน้าก็ ขอให้ได้อาชีพนะน้องชายนะ
ครับผมครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูเพชร